มาตรา 875 นะครับ ความคุ้มครองโอนทรัพย์สินหากเป็นไปตามกฎหมายคือเป็นไปตามมรดกนะครับและตามกฎหมายที่มีการโอนย้ายถูกต้องนะฮะแต่หากไม่ใช่ต้องแจ้งผู้ประกันภัยผู้รับประกันภัยทราบนะครับแต่หากยังมีของ แต่หากมีของยกเว้นสัญญาก็ไม่ได้นะครับ เขาเรียกอะไรนะ ถ้าสมมติว่าความเสี่ยงมันเพิ่มขึ้นนะครับ คือโอนไปแล้วมันไม่ทำให้สัญญามันหลุดหายไปคือถ้าโอนตามอะไรถูกต้องเนี่ยสัญญาไม่หายนะครับแล้วสามารถโอนได้ก็คือถ้าไม่โอนตามกฎหมายหรือไม่โอนตามมรดกเนี่ยก็แจ้งบริษัทประกันภัยรับทราบนะครับแต่ถ้าการโอนครั้งนั้นแล้วเนี่ยความเสี่ยงมันเพิ่มขึ้นเช่นคุณโอนไปเสร็จแล้วคุณเอาไปใช้ในส่วนของที่ไม่ตรงที่ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับสัญญานั้นถือว่าจบกัน ต่อมาครับมาตรา 876 หากผู้รับประกันภัยล้มละลายนะครับ ก็ต้องหาบริษัทประกันใหม่ให้กับผู้เอาประกันนะครับ โอเคเนาะ หรือยกเลิกสัญญาแล้วก็คืนเงินนะครับ แต่หากผู้รับประกันภัยหากผู้เอาประกันภัยนะครับหรือตัวลูกค้าล้มละลายนะฮะบริษัทประกันภัยไม่มีสิทธิ์ไปบอกเฮ้ยไม่คุ้มครองคุณแล้วนะครับไม่มีสิทธิ์ไปบอกล้างนะครับ ต้องคุ้มครองจนกว่าจะครบสัญญานะฮะ พอครบสัญญาแล้วเนี่ยค่อยยกเลิกได้นะครับ คือถ้ายังไม่ครบสัญญาจะมาอยู่มายกเลิกไม่ได้นะไม่ว่าเขาจะเป็น อันนี้ก็ตามนะครับเช่นเราทำประกันรถไว้แล้วเรากลายเป็นบุคคลล้มละลายแล้วรถเราไปชนคนอื่นเงี้ยครับจะมาบอกว่าเฮ้ยเป็นบุคคลล้มละลายแล้วไม่ให้นะคะสินไหมไม่ได้ครับ ก็ต้องให้อยู่ดีนะครับ ต่อมามาตรา877นะครับ ผู้รับประกันภัยนะครับ ต้องจ่ายค่าความเสียหายตามจริงรวมถึงความเสียหายต่อทรัพย์สินใดที่เกิดขึ้นเนื่องจาก การป้องกันไม่ให้เกิดวินาศภัยนะครับบางครั้งบางทีเนี่ยนะครับวินาศภัยมันจะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นอะไรที่มันตั้งตัวไม่ทันบางครั้งบางทีสติเราไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเช่นนะครับอันนี้ผมถ้ามองว่าเป็น ประกันอัคคีภัยมันง่ายมากคือถ้าสมมติว่าวันนี้คุณมีอุปกรณ์ดับเพลิงแล้วคุณฉีดพ่นอุปกรณ์ดับเพลิงจนมันดับ นะครับแล้วอุปกรณ์ดับเพลิงเสียหายอันนี้เขาขอคุณสามารถที่จะเป็นนะครับขอค่าเสียหายในตัวอุปกรณ์ดับเพลิงได้ แต่ถ้าวันนี้บ้านเรามีอุปกรณ์ดับเพลิง แต่พอดีเพลิงเกิดขึ้นเราคิดไงไม่รู้นะครับเราไปหยิบทีวีตัวหนึ่งมาแล้วมาทุบตุ้มลงทำให้ไฟมันดับได้เพราะทีวีมีสารบางอย่างนะครับสมมตินะ บริษัทประกันต้องจ่ายให้นะครับแต่เราต้องยืนยันชัดเจนนะว่าเราทำไปไม่ใช่ว่าเพราะนี่นะฮะแต่ต้องสตินิดนึงนะฮะเราทำไปเพราะว่าป้องกันไฟมันไม่เกิดขึ้นคือ เราสามารถหนีออกมาได้นะครับไม่ต้องสนไฟที่เกิดขึ้นร้อนแรงก็ได้นะครับ แต่เราทำมาเพื่อไม่ให้ไฟมันลามเพราะถ้าไฟมันลามแล้วเกิดความเสียหายทั้งบ้านนะครับบริษัทประกันจะเสีย ค่าสินไหมสูงกว่าทีวีเครื่องที่เราใช้ก็เป็นได้นะครับแต่อันนี้ก็ต้องดูนะครับเขาจะดูด้วยความสมเหตุสมผลไม่ใช่ว่ากองไฟมันเล็กนิดเดียวคุณก็มายุกที่เอาทีวีทุ่มลงอันนี้ไม่ใช่นะครับอย่าพือไว้ทำนะเขาดูที่ความสมเหตุสมผลนะครับ ต่อมาผู้รับประกันภัยนะครับ จ่ายค่าตีราคาความเสียหายนะฮะในส่วนของคนที่จะไปสำรวจภัยคนไปสำรวจความเสียหายจะเป็นหน้าที่ของผู้รับประกันภัยยกเว้นนะครับยกเว้นประกันเรือนะฮะเขาจะให้ลูกค้าเนี่ยเช็คมาเลยครับว่ามีอะไรเสียหายบ้างเพราะเขาไม่ไปนั่งเรือแล้วไปดูครับว่าเฮ้ยของเนี่ยเสียหายตามนี้จริงหรือเปล่าพอนั่งเรือไปปั๊บก็ต้องไปขนซากออกครับแล้วมานับกันอีกโหยิ่งเสียเวลาเงินได้จะหมดกว่าทุนประกันที่ซื้อไปซะอีกนะครับ ต่อมาครับมาตรา 879 นะครับผู้รับประกันภัยไม่ต้องรับผิดหากเหตุนั้นเกิดจากความประมาทเลินเล่ออย่างรุนแรงหรือร้ายแรงนะครับของผู้ประกันภัยหรือผู้รับประโยชน์เท่านั้น หรือความไม่พร้อมของวัตถุเอาประกันภัยยกเว้นตกลงกันได้นะครับ ผมยกตัวอย่างนิดนึงว่าเวลาที่บริษัทประกันเขาดูนะครับเขาจะดูว่าผู้ประกันกับ ผู้รับประโยชน์ การกระทำจากสองคนนี้เสมือนเป็นคนเดียวกันนะครับ เช่น ถ้าผู้รับประโยชน์ กรีดรถเสียเองกรีดรถของผู้ประกันเสียเองมีไม่ให้ครับเพราะว่าเวลาที่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันตกผู้รับประโยชน์นะครับ เขาเลยบอกเฮ้ยมันมีโอกาสจะหัวกันนะครับ ผู้รับเอาประกันไปเองก็ไม่ได้แต่คราวนี้มันบอกว่าไม่ใช่ว่าเกิดการต้องบอกว่า ประมาทถ้าประมาทเนี่ยประมาทเฉยๆได้ครับ ขับรถนะครับขับรถแล้วง่วง ไปชนคนอื่นนี่ถือว่าขับรถโดยประมาท ยังได้ความคุ้มครองอยู่นะครับแต่ถ้าขับรถโดยเมาแล้วขับ อันนี้เขาจะตีความว่าเป็นประมาทเลยอย่างร้ายแรงก็คุณก็รู้ว่าอันกอตอนนี้ความกฎหมายที่เมาแล้วขับไม่มีสติในการขับรถแต่คุณยังขับแสดงว่าคุณรู้อยู่แล้วคุณก็ยังประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่คุ้มครองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ในส่วนของการดื่มสุรานะครับแล้วถือมีแอลกอฮอล์เกิน50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เราถือว่าเมาแล้วขับจะไม่ได้คุ้มครองนะครับ ในกรณีที่หลายๆกรณีที่เห็นนะครับบางครั้งบางทีเนี่ยคนก็จะชอบเลยครับจอดรถไว้แล้วไปทำกิจกรรมอื่นหรือไปซื้อของหรือไปกด ATM โดยสตาร์ทรถทิ้งไว้แล้วรถหายนะฮะแล้วบอกบริษัทประกันเฮ้ยรถหายเราไม่ได้เจตนานะแต่นิดนึงฮะบริษัทประกันสามารถตีความว่าคุณประมาทเลยอย่างร้ายแรงเพราะ อะไรครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณ บิดกุญแจสักนิดและดึงกุญแจออกมานะครับอาจจะไม่ต้องล็อกรถก็ได้ เฮ้ยโอกาสที่มันจะเกิดว่ารถหายคุณเนี่ยมันยิ่งยากมันก็ยิ่งมีโอกาสที่จะไปได้เพิ่มขึ้นอีกแต่การที่คุณสตาร์ทรถไว้แล้วคุณก็เดินออกมาโดยที่ไม่มีใครอยู่เลยนะฮะแล้วรถคุณหายแบบนี้ถือว่าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับอันที่สอง การนำรถนะครับไปขับ ในพื้นที่ที่น้ำท่วม โดยที่อาจจะไม่ได้มีเหตุจำเป็นต้องวิ่งไปทางนั้นนะครับ คำว่าเหตุจำเป็นหมายถึงว่าถ้าเราขับมาแล้ว ไม่มีทางเลี่ยงนะเราต้องฝ่าไปนะครับเราจะขับรถฝ่าไปเพราะว่าที่จะไปได้แต่ถ้ารู้ทั้งรู้ว่าเฮ้ยข้ามไปนี่ท่วมแน่ๆนะครับแล้วยังใส่ไปอีกแล้วเกิดเครื่องรถมันเสียหายแบบนี้ประกันสามารถตีความว่าประมาทเลยและแรงก็ได้นะ แต่ให้ดูความสมบูรณ์ครับ เช่นคุณขับไปกลางถนน แล้วมันเกิดน้ำท่วมทางแล้วคุณคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะผ่านไปได้แล้วก็เลยขับไปไอ้แบบนี้บริษัทประกันเนี่ยบอกเฮ้ยมันมีความจำเป็นโอเคป่ะมันยังมีความจำเป็นนี้ คือถ้าไม่ไปแล้วก็จอด มาก็ไม่ได้ไปไหนต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องดูความนะไม่ใช่คุณอยากเอารถไปลุยน้ำแล้วคุณก็คิดว่าลุยน้ำแล้วก็ลุยเลยดังนั้นเนี่ยอาจจะมีทางเลี่ยงไปทางอื่นนะครับแต่คุณก็เลือกจะลุยน้ำไปเลยนี่ก็ไม่ได้นะ แต่ว่าไอ้ตัวรถน้ำเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบริษัทประกันนะครับพิจารณาส่วนใหญ่บริษัทประกันพิจารณาจะเป็นด้านที่ไม่เป็นคุณต่อผู้ประกันนะครับเพราะว่าเขาจะมองคุณเป็นประมาทและเรื่องอย่างร้ายแรงนะครับ แต่ถ้ามันจำเป็นนะครับมันบริษัทประกันมันแย้งไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มาตรา880นะฮะหากความเสียหายไม่ได้เกิดจากผู้ประกันและผู้รับประโยชน์นะครับจ่ายค่าความเสียหายครบผู้รับประโยชน์สวมสิทธิ์เรียกร้องส่วนที่จ่ายไปกับบุคคลภายนอกถ้าไอ้ผู้รับประกันโดยที่ไม่ใช่ผู้รับประโยชน์นะฮะผู้รับประกันจ่ายค่า ตัวทีครับอีกทีนึงนะหากความเสียหายไม่ได้เกิดขึ้นจากบุคคลผู้ประกันไม่ได้ผิด นะครับเป็นฝ่ายถูกแล้วก็ผู้รับประกันเนี่ยนะครับ ผู้ประกันไม่ผิดนะและผู้รับประกันก็จ่ายค่าสินไหมครบแล้วนะครับ ผู้รับประกันเนี่ยนะครับสามารถสวมสิทธิ์เรียกร้อง ส่วนที่จ่ายไปกับบุคคลภายนอกนะฮะถ้าจ่ายบางส่วนใช้ไม่ได้ เอาง่ายๆครับผมว่าวันนี้เกิดเหตุการณ์แล้วคราวนี้ ผู้รับประกันภัยไม่ได้ฝ่ายประมาทแต่ว่าบริษัทประกันภัยมีจ่ายค่ารักษาให้กับผู้ประกันภัยแล้วก็เยียวยาผู้ประสบภัยไปแล้วครับโดยที่สมมติว่า ค่ารักษาผู้ประกัน 50,000 แล้วก็เยียวยาในส่วนของผู้ประสบภัยอีกคนละ 50,000 บริษัทประกันต้องจ่าย 50,000 เป็นปีนะครับคนละ 50,000 คือจ่ายตามจริงนะฮะจะก็จ่ายเต็มวงสมมติได้ละ 150,000 นะฮะ พอเขาสืบทราบได้ว่าผู้เอาประกันภัยฝ่ายเราไม่ได้เป็นฝ่ายผิดนะครับบริษัทประกันภัยก็จะมีสิทธิ์ไปสวมสิทธิ์นะครับเรียกร้องในส่วนที่ผู้รับประกันภัยนะครับจ่ายไปนะครับคืนกับบุคคลภายนอกที่เป็นฝ่ายผิดนั่นเองครับเพราะฉะนั้นวิธีทริคในการจำนี้ก็บอกว่าถ้าผู้เอาประกันเป็นฝ่ายถูก ให้สวมสิทธิ์ก็คือไม่ผิดนะครับเป็นฝ่ายถูกให้สวมสิทธิ์ถ้าผู้เอาประกันไปเป็นฝ่ายผิดต้องค้ำจุนโอเคไหมครับ ประมาณนั้นนะครับ เพราะถ้าไม่ผิดก็สวมสิทธิ์ไปทวงคืนนะครับเป็นเหมือนเข้าทรงประทับร่างของผู้ประกันแล้วไปทวงสิทธิ์ของผู้ประกันคืนนะครับ2นะฮะแล้วก็ถ้าผู้ประกันภัยฝ่ายผิดค้ำจุนคือเขาผิดเขาตกใจอยู่แล้วเขาไม่รู้จะเสียเงินยังไงฝ่าวีนะครับก็ไปค้ำจุนโดยการที่เป็นครับจ่ายเงินแทนผู้เอาประกันนะครับจ่ายเงินในนามผู้ประกันให้กับผู้เสียหายนะฮะนี่เรียกว่าค้ำจุนนะครับต่อมามาตรา881นะครับเกิดเหตุแล้วต้องแจ้งรีบแจ้งผู้รับประกันภัย หากไม่แจ้งนะครับแล้วผู้รับประกันภัยเสียหายผู้รับประกันภัยเรียกร้องค่าสินไหมได้นะครับคือแจ้งล่าช้าก็จะมีการปรับเบี้ยเพิ่มปรับค่าสินไหมให้นะครับเพราะถ้าคุณแจ้งเร็วความเสียหายมันจะน้อยกว่าที่คิดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุก็ให้รีบแจ้งนะครับอย่าปล่อยไว้นาน เนาะเช่นบ้านเนี้ยไหม้ไปแล้วอาทิตย์หนึ่งก็ไม่แจ้งผ่านไป2 เดือนคุณก็แจ้งบริษัทประกันขอค่าสินไหมบางส่วนเพิ่มนะฮะเพราะถ้าแจ้งเร็วกว่านี้ บ้านก็จะไม่เสียหายขนาดนี้นะครับ มาตรา882นะครับการเรียกร้องค่าสินไหมชดใช้แล้วนะครับแล้วไม่พอใจ นะครับ ก็ต้องฟ้องร้องภายใน2 ปีนะครับจะไม่พวกคดีอะไรต่างๆนะครับยกเว้นประกันชีวิตเนี่ย คดีความมีอายุความกี่ปีนะครับถ้าประกันทั่วไปก็2 ปีนะครับประกันชีวิตก็อายุความขาดอายุความก็ต้อง10 ปีนะครับ โอเคนะฮะ เนี่ยนะปึ๊บ ขนส่ง2 นาทีหมดไหม โอเคหมดนะครับได้ยังหมดคราวนี้ในส่วนของประกัน2ตัวนี้เนี่ย2 นาทีทันไหมทันนะครับขออนุญาตไปเร็วนะฮะ มาตรา883นะครับตีราคาค่าสินไหมที่ตำบลปลายทางนะครับเช่นเอาง่ายประกันสินค้าสมมติว่าสินค้าคุณจะไปขายที่นั่นนะโลละ30โลละ100นะครับแต่ตอนออกไปเนี่ยคุณทุนคุณโลละ50แล้วถ้าไปถึงเมืองที่เกิดเหตุนะครับโลละ80คำถามคือประกันเนี่ยจะคิดที่ ทุนราคาสินค้า80หรือ50หรือ100คำถามคำตอบคุณคิดที่100นะฮะพอเขาดูที่ปลายทางนะครับ ต่อมาในการขนส่งสินค้านะครับมูลประกันจะรวมค่าขนส่งค่าใช้จ่ายต่างๆส่วนเกินกำไรทั้งหมดนะครับเพราะถ้าเจอข้อนี้จริงๆก็ตอบถูกทุกข้อนะฮะเพราะมูลประกันจะดูครับว่ากำไรคุณมีเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายในการทำค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่าใช้จ่ายในการขนส่งมีเท่าไหร่นะครับมาตั้งเป็นมูลประกันรวมค่าขนส่งด้วย หากมีเหตุจำเป็นต้องหยุดเปลี่ยนเส้นทางอันนี้คือถ้าจำเป็นนะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับ สามารถเปลี่ยนเส้นทางได้นะครับความคุ้มครองก็ตามไป เว้นแต่มีข้อตกลงอื่นนะฮะต่อมา886นะครับในกรมธรรม์ประกันขนส่งเนี่ยต้องมีเพิ่มมาอีก4อันนะครับ ก็คือรายได้ระบุว่าไปทางไหนนะครับรถที่ชื่อยี่ห้ออะไรสถานที่ซึ่งกำหนดให้มีการรับส่งคือที่ไหนนะครับกำหนดระยะเวลามาตรา 887นะครับประกันค้ำจุนนะฮะอันนี้ผู้ประกันภัยฝ่ายผิดนะจำได้ไหมผู้ฝ่ายถูกก็ต้องสวมสิทธิ์ผู้ประกันภัยฝ่ายผิดต้องค้ำจุนนะครับก็คือไปจ่ายแทนผู้เอาประกันนั่นเองจ่ายเงินในนามผู้ประกันเพราะผู้ประกันภัยฝ่ายผิดต่อมาตรา888นะครับหากสินไหมที่ได้รับจากผู้รับประกันภัยจ่ายไปแล้วนะครับยังขาดให้เรียกเพิ่มจากผู้ที่ทำให้คุณเสียหายได้นะครับแต่เนี่ยต้องเอาเข้ามาเข้าสู่คดีความไต่สวนความแต่แรกนะครับถ้าคุณฟ้องแค่บริษัทประกันแล้วศาลตัดสินแล้วคุณไปฟ้องที่หลังอันนี้ไม่ได้นะฮะโอเคไหมครับคุณต้องฟ้องไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้คือทั้งหมดนะครับในส่วนของประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับยังไงก็ย้อนกลับไปดูนะครับคลิปที่ผ่านๆมาด้วยก็ได้ครับแล้วก็คลิปอื่นๆนะจะได้เป็นการทบทวนตัวเองนะครับช่วงนี้ใครเตรียมสอบก็ขอให้เตรียมสอบเต็มที่ครับใครจะสอบขอให้สอบผ่านนะครับ คนนี้เดี๋ยว1 นาทีละเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับจะเร็ว